พระเจ้าสถิตกับท่าน และสถิตกับท่านด้วย พี่น้องครับเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในเช้าวันนี้นะครับ พระคำของพระเจ้ามาถึงพวกเรานะครับ คนที่รักพระคำพระเจ้าเข้าเฝ้าพระเจ้านะครับแล้วฟังเสียงพระเจ้าในทุกๆวันนะครับ อยู่ใน2พงศ์กษัตริย์นะครับ2พงศ์กษัตริย์บทที่22ข้อที่8ถึงข้อที่12ครับ2พงศ์กษัตริย์นะครับบทที่22ครับพี่น้องมีพระคัมภีร์นะครับเราเปิดแล้วเราอ่านไปด้วยกันนะครับ2พงศ์กษัตริย์ครับบทที่22ข้อที่8ถึง12นะครับผมจะอ่านจากฉบับแปลมาตรฐาน2011นะครับ2พงศ์กษัตริย์บทที่22ครับข้อที่8และฮิลคียามหาปุโรหิตพูดกับ ชาฟานราชเลขาว่าข้าพเจ้าได้พบหนังสือธรรมบัญญัติในพระนิเวศของพระยาเวห์ และฮิลคียาได้มอบหนังสือนั้นให้ชาฟานและท่านก็อ่าน และชาฟานราชเลขาได้เข้าเฝ้าพระราชาและทูลรายงานต่อพระราชาว่าพวกข้าราชการของพระองค์ได้เทเงินที่พบในพระวิหารออกและได้มอบไว้ในมือของผู้ทำหน้าที่ดูแลพระนิเวศของพระยาเวห์ แล้วชาฟานราชเลขาได้ทูลพระราชาว่าฮิลคียาปุโรหิตมอบหนังสือแก่ข้าพเจ้าม้วนหนึ่งและชาฟานก็อ่านถวายพระราชา ข้อที่11นะครับต่อมาเมื่อพระราชาทรงสดับถ้อยคำของหนังสือธรรมบัญญัตินั้นพระองค์ก็ฉีกฉลองพระองค์ และพระราชาทรงบัญชาฮิลคียาปุโรหิตและอาหิคัมบุตรชาฟานและอักโบบุตรมีคายาและชาฟานราชเลขาและอาสายาคนรับใช้ของพระราชาตรัสว่า พี่น้องครับพระคัมภีร์ใน วันนี้นะครับ เป็นพระคัมภีร์ที่พิเศษมากๆครับ ได้พูดถึงเรื่องราวของกษัตริย์พระองค์หนึ่งนะครับคือกษัตริย์ โยสิยาพี่น้องครับกษัตริย์โยสิยานี้นะครับเป็นเรียกว่า Good King นะฮะ และเป็น the last good king ด้วยพี่น้องหมายความว่าเป็น อาณาจักรยูดาห์นะครับอาณาจักรใต้แล้วก็กษัตริย์โยสิยานะครับเป็นกษัตริย์ที่พระยาเวห์บันทึกนะครับในพระคัมภีร์ว่าเป็นกษัตริย์ที่พระเจ้าทรงพอพระทัย นะครับเป็นกษัตริย์ที่เรียกว่ามีการปฏิรูปความเชื่อในยูดาห์ครับนะและท่านเป็นกษัตริย์องค์พระองค์ที่16นะครับของอาณาจักรยูดาห์พี่น้องและก็พระคัมภีร์ก็บันทึกนะครับว่าท่านเป็นกษัตริย์ที่พระเจ้าทรงพอพระทัย คนสุดท้ายพระองค์สุดท้ายครับ นะก่อนที่จะล่มสลายนะพี่น้องครับนะ แล้วก็เรื่องราวของท่านนะครับพี่น้องสามารถไปอ่านได้นะครับอยู่ใน2พงศ์กษัตริย์บทที่22แล้วก็บทที่23นะครับแล้วก็อยู่ใน2พงศาวดารเช่นกันครับบทที่34แล้วก็บทที่35มีอยู่2บทด้วยกันนะครับพี่น้องครับผมเล่าบริบทสั้นๆนะครับของ กษัตริย์โยสิยานะครับนะที่มีชีวิตที่ค่อนข้างน่าประทับใจมากพี่น้องครับท่านขึ้นครองราชย์นะครับเมื่อท่านอายุได้เพียง8ปีพี่น้องครับ8ขวบครับนะและท่านครองราชย์อยู่ทั้งหมดนะครับ31ปี แล้วก็ไฮไลท์นะครับคือปู่ของท่านนะครับกษัตริย์มนัสเส แล้วก็พ่อของท่านนะครับกษัตริย์อาโมนนะครับต่างเป็นกษัตริย์ที่ชั่วร้ายมากครับ นะในสายพระเนตรพระเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งกษัตริย์มนัสเสนะพี่น้องครับนะแล้วก็ทำความชั่วร้ายมากนะตลอด57ปีนะที่ท่านครองราชย์นะครับถ้าพี่น้องไปอ่านได้นะครับใน2พงศ์กษัตริย์บทที่21นะก่อนบทที่22บทเดียวนี่แหละพี่น้องครับนะ แต่ว่าแม้ว่าจะมีปู่กับพ่อนะครับที่เป็นกษัตริย์ที่ไม่เอาพระเจ้าไหว้รูปเคารพนะครับกษัตริย์โยสิยากับพิเศษมากครับ ท่านแสวงหาพระยาเวห์ด้วยสุดใจครับ นะพออายุ16ปีครับท่านขึ้นครองราชย์ตอน8ขวบนะครับพอ16ปีเนี่ย ยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยนะพี่น้องครับพระคัมภีร์บันทึกนะครับว่าท่านแสวงหาพระเจ้าด้วยสุดใจ อายุ16นะครับคือกลับใจจริงๆมีประสบการณ์นะแสวงหาพระเจ้าจริงๆครับในสมัยวัยรุ่นนะครับอายุ16พี่น้องครับแล้วพออายุ20ครับนะท่านก็เริ่มเรียกว่าทำลาย สักการะสถานต่างๆนะครับที่เป็นไหว้รูปเคารพที่ไม่ใช่พระยาเวห์ท่านก็ทำลาย ที่บูชาแท่นบูชาต่างๆนะครับของพระต่างๆที่ไม่ใช่พระยาเวห์ครับนะตอนท่านอายุ20ปีพี่น้องครับสถานที่ที่เรียกว่ามีการไหว้รูปเคารพนะท่านทำลายนะครับตอนท่านอายุ20พออายุ26ครับ อายุ26นะท่านก็เริ่มมีความคิดที่จะอยากจะรื้อฟื้นพระวิหารครับก็เข้าไปเรียกว่าซ่อมแซมพระนิเวศของพระเจ้าครับนะเมื่อท่านอายุได้26ปีพี่น้องครับมีคำสั่งครับให้ไปซ่อมแซมพระวิหารนะคำสั่งอันนี้เรื่องราวนี้พี่น้องอ่านได้นะครับอยู่ใน อ่านได้นะครับอยู่ใน สองพงศาวดารนะครับพี่น้องครับนะบทที่30บทที่34นะครับนะพี่น้องไปอ่านได้นะครับ แล้วก็ หนังสือก็ถูกพบพระคัมภีร์บันทึกนะครับเพราะว่าพระนิเวศนะครับถูกทิ้งร้างไว้เลยนะครับตั้งแต่กษัตริย์เฮเซคียา ถูกทิ้งร้างเลยครับเพราะหลังจากเฮเซคียามานะครับพระนิเวศก็ถูกทอดทิ้งกษัตริย์ต่างๆก็เป็นกษัตริย์ที่เรียกว่าละทิ้งพระยาเวห์ไปครับพระนิเวศถูกทอดทิ้งไปทั้งหมด94ปีด้วยกันพี่น้องลองนึกภาพนะครับตึก ที่ถูกทอดทิ้ง94ปีสภาพจะเป็นยังไงพี่น้อง นะกษัตริย์โยสิยาจึงต้องมีคำสั่งครับให้ซ่อมแซมพระนิเวศและในขณะที่ซ่อมแซมนะครับพระคัมภีร์ในข้อในเช้าวันนี้ครับบันทึกนะครับว่าท่านพบ หนังสือธรรมบัญญัติพี่น้องนะหนังสือธรรมบัญญัติครับ นะแล้วก็กษัตริย์โยสิยานะครับเป็นกษัตริย์ที่เรียกว่าอุทิศตัวให้กับพระเจ้านะด้วยความรักสุดหัวใจของท่านจริงๆพี่น้องครับนะเป็นแบบอย่าง ของผู้รับใช้พระเจ้านะครับที่ติดตามพระเจ้าจริงๆพี่น้องครับ พี่น้องครับพระคัมภีร์ในวันนี้สอนอะไรเราพี่น้องครับ นะเรามาดูทีละข้อนะครับผมอยากจะ ย้ำข้อที่11พี่น้องนะข้อที่11บอกงี้ครับว่าพอท่านพบหนังสือธรรมบัญญัตินะครับท่านก็ให้ ปุโรหิตนะครับเอามาให้นะครับฮิลคียาเอาหนังสือธรรมบัญญัติมาให้แล้วก็ท่านก็ให้ชาฟานนะครับที่เป็นราชเลขา นะคงมีความเชี่ยวชาญในการอ่านนะครับมาอ่านให้ท่านฟัง ข้อที่11บันทึกนี้ครับ บอกว่า ต่อมาเมื่อพระราชาสดับถ้อยคำของหนังสือธรรมบัญญัตินั้นพระองค์ก็ฉีกฉลองพระองค์ นะและความจริงข้อที่13ซึ่งไม่ได้พูดในเช้านี้นะครับท่านบอกครับว่าจงไปทูลถามพระยาเวห์ให้กับเราและให้ประชาชนและให้กับยูดาห์ทั้งหมดถึงถ้อยคำในหนังสือที่พบเพราะว่าพระพิโรธของพระยาเวห์ได้พุ่งขึ้นต่อพวกเรานั้นใหญ่หลวงนัก เพราะว่าบรรพบุรุษของเราไม่ได้เชื่อฟังถ้อยคำของหนังสือนี้ที่จะทำทุกสิ่งตามที่เขียนไว้เกี่ยวกับพวกเรา พี่น้องครับ สิ่งที่เกิดขึ้น คือเมื่อท่าน โยสิยานะครับมีใจแสวงหาพระเจ้าตั้งแต่วัยเด็กวัยรุ่นนะครับ16ปี นะพระเจ้าทรงนำค่อยๆนำท่านครับ ทีละเล็กทีละน้อยนะครับจนอายุ26ครับท่านพบหนังสือธรรมบัญญัติ10ปีให้หลังพี่น้องครับพี่น้องเช่นกันนะครับเราก็การเดินทางความเชื่อของเรานะครับเราก็ค่อยๆเดินทางพี่น้องในความเชื่อนะครับ ใช้เวลาครับเวลาในการที่พระเจ้านั้นค่อยๆเสริมสร้างชีวิตของเรานะครับให้เราเติบโตขึ้นในการเดินไปกับพระเจ้าพี่น้อง และสิ่งที่สำคัญครับเมื่อท่านอายุ26นะเมื่อท่านอ่านได้ฟังนะครับเมื่อราชเลขาของท่านนะครับได้อ่านหนังสือธรรมบัญญัติท่านกลับใจพี่น้อง แต่ท่านมีความรู้สึกโศกเศร้าเสียใจท่านฉีกฉลองพระองค์ครับพี่น้อง และท่านรู้สึกโศกเศร้าเสียใจกับสิ่งที่บรรพบุรุษของท่านได้ทำไว้ นะแล้วก็บอกว่าพระพิโรธของพระยาเวห์นั้นพุ่งขึ้นแล้วต่อพวกเรานะพระคัมภีร์บันทึกต่อข้อที่13นะครับ พี่น้องเราเห็นภาพนะครับว่า พระคำของพระเจ้าสำหรับผู้ที่แสวงหาพระเจ้านะครับ นะเขาจะเรียกว่า เขาจะฟังพระคำพระเจ้าครับ ตั้งใจฟัง และเมื่อฟังแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ฟังหูซ้ายทะลุหูขวาพี่น้อง นะเขาฟังด้วยความสนใจ แล้วฟังด้วยใจพี่น้องมันไม่ได้ฟังด้วยแค่ด้วยสมองหรือความคิดนะพี่น้องครับเราเห็นนะครับ กษัตริย์โยสิยานั้นเสียพระทัยมากฉีกฉลองพระองค์และกลัวด้วยนะเป็นคำเตือนจากหนังสือธรรมบัญญัติครับว่าท่านได้ทำผิด บรรพบุรุษของท่านและชนชาติของท่านได้ทำผิดกับพระยาเวห์มากๆและจะนำไปสู่การพิพากษาพี่น้องและท่านกลับใจครับท่านกลับใจใหม่และท่านเรียกบรรดา ประชาชนต่างๆนั้นให้มานะฟังนะและนำไปสู่การกลับใจของทั้งชนชาติพี่น้องครับและเป็นแบบอย่าง ในการเป็นผู้นำนะครับในการปฏิรูป ความเชื่อด้วยนะพี่น้องครับและกลับ พาทั้งประเทศนะครับชนชาติกลับมาเดินในทางพระยาเวห์พี่น้อง พี่น้องครับหลายครั้งสะท้อนชีวิตเรานะพี่น้องครับ พี่น้อง เราฟังคำเทศนา เราฟังพระคำของพระเจ้าเหมือนกษัตริย์โยสิยานี่แหละครับ นะ ลาฟานมาอ่านให้ฟังเนี่ย พี่น้องเราฟังคำเทศนา หรือเราฟัง การบทเฝ้าเดี่ยวหรืออะไรก็ตามครับที่พระเจ้าตรัสกับเราผ่านการเทศนานี่นะพี่น้องครับผ่านพระคำพระเจ้าเนี่ย ครั้งสุดท้ายที่เราสำนึกผิดเมื่อไหร่พี่น้องครับ ครั้งสุดท้ายที่เรารู้ว่า ด้วยใจของเราเลยครับเราสำนึกผิดเราเสียใจ และเรากลับใจใหม่เหมือนอย่างกษัตริย์โยสิยาที่ฉีกฉลองพระองค์ออกเนี่ย ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับพี่น้อง พี่น้องครับน่ากลัวมากนะครับยิ่งเราเดินไปกับพระเจ้า นานขึ้นนานขึ้นนะ หลายครั้งเนี่ยเราฟังคำเทศนาเนี่ยเป็นเพียงแค่ความรู้ในสมองพี่น้องรู้เยอะขึ้น แต่เราบางครั้งแต่ หลายครั้งเลยครับเราฟังเนี่ยเราไม่ได้ฟังด้วยหัวใจ นะเราไม่ได้เปิดใจฟังจริงๆครับว่าพระเจ้า จะตรัสอะไรกับเรา นะแล้วเราบางครั้งเราเวลาเราฟังนะครับพี่น้องครับฟังคำเทศนะเวลาเจอ สิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ สิ่งที่พระเจ้าเตือนว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะส่วนใหญ่พี่น้องครับ เราจะสะท้อนไปหาคนอื่น พี่น้องเป็นไหมครับ ใช่ฟังเทศน์โอ้ใช่ใช่คนพี่น้องคนนี้เป็นแบบนี้ไงคนนั้นเป็นแบบนั้น ใช่คนนั้นแหละเป็นแบบนี้เลยใช่ เราไม่เคยฟัง ว่าเราเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะน้อยมากจริงๆพี่น้องครับ พี่น้องอย่าให้เป็นแบบนั้นเลยนะพี่น้องครับ ให้เราฟังถ้อยคำ คำเทศนาบนธรรมาสน์นะพี่น้องครับ ทุกๆวันอาทิตย์ นะให้เราเปิดใจครับเหมือนอย่างกษัตริย์โยสิยา มีหัวใจที่อ่อนละมุน นะไม่ใช่ที่เป็นใจหินใจแข็งกระด้าง แต่เป็นใจเนื้อพี่น้องครับ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดโอกาสให้พระองค์นะครับทำงานในหัวใจเราครับ วันนี้ก่อนที่เราจะเริ่มฟังพระคำพระเจ้าก่อนที่เราจะฟังคำเทศนาเราอธิษฐานพี่น้อง บอกกับพระเจ้าครับขอพระวิญญาณเปิดเผยสำแดง ว่าสิ่งใดที่พระเจ้าปรารถนาจะตักเตือนให้เราเปลี่ยนแปลง นั้นเราขอกลับใจใหม่ เราขอฟังด้วยหัวใจที่ อ่อนละมุน นะและให้พระคำของพระเจ้านั้นเป็นเหมือนกับดาบสองคมเหมือนที่ฮีบรูบอกครับ ดาบสองคมแทงเข้าไปในหัวใจเราพี่น้อง เพื่อที่เราจะรู้สึกสำนึกผิด เพื่อที่เราจะรู้สึก ปรารถนาจะปรับปรุงตัวใหม่เปลี่ยนแปลงชีวิตตามสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยและสำแดงเหมือนที่กษัตริย์โยสิยา กลับใจใหม่พี่น้อง นะครับอย่าฟัง คำเทศนาอย่าฟังบทเฝ้าเดี่ยวหรืออย่าฟังพระคำของพระเจ้าที่แบ่งปันนะครับ เป็นเพียงแค่ความรู้หรือเป็นเพียงแค่สะท้อนถึงคนอื่น คนนั้นเป็นแบบนั้นคนนั้นเป็นไงคนนี้เป็นแบบนี้ไปตัดสินคนอื่นพี่น้องครับ พระคำของพระเจ้าพูดกับเราพี่น้องไม่ได้พูดกับคนอื่น คนอื่นก็ขอบคุณพระเจ้าครับเป็นส่วนของเขานะครับแต่ตรัสกับเราพี่น้อง นะอาเมนนะพี่น้องครับให้เรามีหัวใจเหมือนกษัตริย์โยสิยาครับ ใจที่ปรารถนาจะฟังเสียงพระเจ้าจริงๆว่าพระเจ้าจะตรัสอะไรกับเรา แล้ววันนี้ผ่านคำเทศนานั้น พระเจ้าเตือนอะไรเรา และให้เรากลับใจใหม่ครับ สำนึกผิด นะอย่าทำใจแข็งกระด้างนะอาเมนนะพี่น้องครับขอบพระคุณพระเจ้าเราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ สาธุการพระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้า สำหรับพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ที่มาย้ำเตือนลูกถึงแบบอย่างที่ดี กษัตริย์ที่ดีกษัตริย์โยสิยา ที่ยอมให้พระยาเวห์นั้นเป็นองค์จอมกษัตริย์ในชีวิตของท่าน พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับกษัตริย์โยสิยาที่เป็นแบบอย่างในการแสวงหาพระองค์ตั้งแต่ในวัยเด็กวัยรุ่น และปรารถนาจะเดินอยู่กับพระองค์นั้นตลอดวันคืนชีวิตของท่านพระบิดาเจ้า พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ที่ในที่สุดแล้วเมื่อลูกแสวงหาพระองค์พระเจ้าจะนำทาง จนกระทั่งเข้าใจถึงพระคำของพระองค์พระบิดาเจ้าลูกอธิษฐานที่ทุกครั้งเมื่อลูกฟังคำเทศนา เมื่อลูกฟังคำเทศนาเมื่อลูก ฟังคำเฝ้าเดี่ยวเมื่อลูกฟังการแบ่งปันลูกจะปรารถนาที่จะเปิดใจออกรับพระคำของพระเจ้า แล้วขอพระคำของพระเจ้านั้นเข้ามาสัมผัสหัวใจของลูกที่จะเป็นใจเนื้อไม่ใช่ใจหิน ที่จะฟังว่าพระเจ้าจะตรัสอะไรกับลูกในการเปลี่ยนแปลงชีวิตรับถ้อยคำหนุนใจ และรับการเปลี่ยนแปลงชีวิตเปิดเผยสำแดงโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอบคุณพระองค์เจ้าอธิษฐานกราบทูลในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องครับถ้าเราไม่ฟังคำเทศนานะครับแบบกษัตริย์โยสิยา นะเราฟังคำเทศนาบางครั้งบางคนนะฟังคำเทศนาเหมือนฟังทอล์กโชว์ นะเหมือนฟังว่า วันนี้จะได้ประเทืองปัญญาอะไรเพิ่มขึ้นหรือบางคนฟังแล้วมี บางคนเทศบางคนก็ตลกขบขันบางทีก็เรียกว่าฟังเพื่อจะเรียกว่า entertain ตัวเองพี่น้องครับอย่าเป็นแบบนั้นพี่น้องครับนะหรือบางคนฟังแล้วเปรียบเทียบว่าคนนี้เทศดีกว่าคนนี้คนนั้นเทศดีกว่าคนนั้นพี่น้องอย่าทำแบบนั้นนะครับพี่น้องครับ ทุกๆคำเทศนาจากทุกๆอาจารย์ครับ เป็นการเปิดเผยและสำแดงจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ถึงเราพี่น้องครับ อาเมนนะพี่น้องครับให้เราฟังด้วยท่าที ที่ถูกต้องครับพี่น้องว่าพระเจ้ากำลังจะตรัสอะไรกับเราผ่าน เครื่องมือผ่านอาจารย์ครับผ่านกระบอกเสียงที่พระเจ้าใช้พี่น้องครับ นะไม่ว่าบางคนเทศบางคน มนุษย์นะครับมักจะเปรียบเทียบอาจารย์คนนี้เทศดี กว่าคนนี้อาจารย์คนนี้เทศไม่ดีพี่น้องครับอย่าเอามาตรฐานของเราไปตัดสินพี่น้องครับพระคำพระเจ้าตราบใดก็ตามที่พระคำพระเจ้าถูกประกาศออกมา นั่นคือฤทธิเดชครับของพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องอาเมนนะพี่น้องครับนะให้เราฟังคำเทศนาด้วยท่าทีที่ถูกต้องครับเพื่อเราจะรับพระพรจริงๆพี่น้อง ถ้าเราฟังโดยที่แบบไม่ถูกต้องนะครับเราจะไม่รับพระพรพี่น้องครับเพราะเราจะเปรียบเทียบเราจะมีอคติ นะครับแล้วเราก็จะไม่เป็นพรพี่น้องครับอาเมนนะครับพี่น้องครับขอบพระคุณพระเจ้าพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับพระเจ้าอวยพรครับ